การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ ห้าร้อยสิบสี่ การต่อสู้กับวิงมังคีคิง เมื่อวิงมังคีคิงไร่สกิล Radiant Eyes of the Clairvoyant เสร็จ กระบองของบอสนั้นก็เหวี่ยงเข้าใส่อกของฉางเย่ด้วยความรวดเร็ว มันอัดเข้าที่กลางอกของฉางเย่ แล้วก็ทำ damage ไป ลบ สี่หมื่นห้าร้อยสิบสอง ถ้าไม่ใช่เพราะ Holy Shield ที่ถูกใช้ออกมาก่อนหน้านี้ การโจมตีนี้ก็คงจะทำ damage ฉางเย่ไปมากกว่า ห้าหมื่น แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ทั้งหมด แรงปะทะของกระบองนี้นั้นทรงพลังซะเหลือเกิน และทำให้ฉางเย่กระเด็นไปพร้อมกับไวที่ เจ อาร์ โดยที่ทั้งคู่นั้นกระเด็นไปกว่า สิบ เมตร ฉางเย่รู้สึกได้ถึงเลือดที่พุ่งออกมาจากปากของตัวเอง ถ้าเขารีบกิน Healing Potion ตอนนี้ เขาคงต้องบ้วนมันออกมาจากปาก พร้อมกับเลือดแน่ๆ นั่นจะทำให้ Healing Potion เสียเปล่า และทำให้มันติด cooldown อีกต่างหากแกะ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  วิงมังคีคิงนั้นดีใจอย่างมาก มันร้องออกมาก่อนจะเริ่มโจมตีอีกครั้ง มันกางปีกออก และปล่อยการโจมตีมาจากอากาศตรงเข้าใส่ฉางเย่ มังคีคิงนั้นยกกระบองเหล็กของมันขึ้น และพยายามฟาดใส่กะโหลกของฉางเย่ เฮ้ย นั่นมันเชี่ยอะไรวะนั่น ฉางเย่จึงรีบยกโล่ขึ้นมากันการโจมตีเอาไว้ แรงประทะนั้นรุนแรงอย่างมาก และทำให้ฉางเย่กระเด็นไปอีกรอบ ดิสเลอร์เองก็หัวเราะออกมาอย่างสะใจเมื่อเห็นฉางเย่กระเด็นไป เธอยักคิ้วและพูดขึ้น เฮ้ย ไอลิงป่า แกได้กระบองนี้มาจากไหนกันฮะ ฉางเย่เองก็ขมวดคิ้วและพูดขึ้น ใช่ ทำไมเธอไม่ถามมันว่า ทำไมมันไม่ใส่กางเกงปิดตูดแดงๆนั่นไว้บ้างล่ะ ทำไมเธอไม่ถามที่ซ่อนสมบัติบอสด้วยเลย เฮ้ย เออ ใช่สิเนาะ แล้ว monster มันเก็บเงินไว้ไหนนะถ้าเรารู้นะว่ามันเก็บเงินไว้ไหน เราก็แค่ไปเอาเงินแล้วหนีไปโดยไม่ต้องสู้กับมัน แค่วิ่งไปหยิบเอาแล้วก็วิ่งหนีนี่เนอะ เฮ้ย ยายตัวเล็กเนี่ยไม่รู้ว่าฉางเย่ประชดนะเนี่ย ฉางเย่จึงขมวดคิ้วอีกครั้ง รอยยิ้มที่มีก็เริ่มหายไป เขาคิดจะถามลิตเติ้ลสโนว์ให้ช่วยเขา แต่ยายแม่มดนั่นก็ไม่ได้ดีไปกว่ายายตัวเล็กเลย ทั้งสองคนมีแต่อยากได้เงินนี่ ก็อย่างที่คาด นกรังเดียวกันเนี่ยเนาะ สองพี่น้องคนนี้ จิ๊ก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  วิงมังคีคิงยกมือขึ้น และโบกมือทำท่าทักทาย ทันใดนั้นก็มีเมฆสายฟ้าโผล่ขึ้นมาบนหัวของดิสเลอร์ แล้วก็มีสายฟ้าปะทุอยู่ในเมฆนั้น สายฟ้าฟาดลงมาทันที โดยที่มันไม่มีวี่แววว่าจะมีอะไรเตือนมาก่อนเลย สายฟ้านั้นได้ฟาดลงกลางกระบาลของดิสเลอร์ทันที อ้า ดิสเลอร์นั้นร้องออกมาพร้อมกับรับ damage ไปกว่า สี่หมื่น ตอนนี้ตัวเธอดำเป็นถ่าน มีเพียงแค่ตาเท่านั้นที่ยังพอมองเห็นได้ skill เมื่อสักครู่นี้ก็คือ Thunder Summoning Jutsu ของบอส skill ที่โจมตีเป้าหมายและคู่ต่อสู้ในระยะ สิบ เมตร ที่อยู่รอบตัวเป้าหมายแรก ด้วย damage สี่หมื่น หน่วย โชคดีที่พวกเขานั้นมีกันแค่ สาม คนสู้กับบอสตัวมหึมานี้ แม้ว่าฉางเย่และดิสเลอร์จะเป็นคลาสโจมตีใกล้ทั้งคู่ แต่คนหนึ่งอยู่ด้านหน้าบอส และอีกคนอยู่ด้านหลัง สองคนอยู่ห่างกันเกินกว่า สิบ เมตร ยายตัวเล็กเองก็มี Flying Mount ระดับ Violet Platinum เมื่อ Wing Tiger ได้เอฟเฟกต์ของ Vitality Aura ที่ฉางเย่ใช้มา ทำให้เลือดของเธอนั้นสูงกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น เลือดของเธอนั้นพอๆกับเลือดของฉางเย่ที่ขึ้นขี่พาหนะบินได้ระดับ Yellow Gold เลย ดังนั้นแม้ว่า damage สี่หมื่น นั้นจะถือว่าสูง แต่มันก็ยังไกลจากการฆ่ายายตัวเล็กในการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้ หลังจากที่สู้กับบอสมาสักพัก ฉางเย่ก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างหายไป เขารีบถามขึ้นมา เดี๋ยวนะ ยายปีศาจ คู่หูต่อสู้ของเธออยู่ที่ไหน อ่า ลิตเติ้ลสโนว์ดูเหมือนเพิ่งจะนึกได้ เธอได้พูดขึ้น อ๋อ ไอ้บ้านั่นน่ะ มันแกล้งตายตอนที่เราสู้กับพวกก่อนหน้านี้ ฉันเลยลืมไปซะสนิทเลย ลิตเติ้ลสโนว์จึงรีบเรียกเมสซิกออกมา ในตอนที่ไอ้บ้าเมสซิกโผล่ออกมา มันก็ยิ้มออกมาด้วยรอยยิ้มที่มันคิดว่ามีเสน่ห์ที่สุด และยืนอยู่ตรงหน้าของลิตเติ้ลสโนว์ จากนั้นมันก็ได้พูดขึ้น ราชินีของข้า ไม่จำเป็นต้องกังวล ศัตรูตัวไหนต้องการทำร้ายท่าน ต้องข้ามศพข้าไปก่อน งั้นแกก็ควรไปตายเลย มีคนนับไม่ถ้วนเดินข้ามศพแกมา นี่แกโคตรจะปกป้องฉันเลยรู้ไหม ในขณะเดียวกัน ลิตเติ้ลสโนว์ก็สั่งให้เรดโกแคปให้เหยียดขาออกไปและเตะก้นเมสซิกให้เข้าไปในการต่อสู้ด้วย เฮ้ย เป็นแทงที่พึ่งไม่ได้เลยซะจริงๆ มันจะเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปในการต่อสู้ และเป็นคนแรกที่ออกมา ด้วย skill Play Dead ที่ดูจะมีประสิทธิภาพมากกว่า Fake Dead ของ Hunter ฉางเย่เคยเห็นกับตามาก่อนแล้ว แม้แต่ฉางเย่เองยังโดนหลอกได้เลย แม้ว่าปาร์ตี้นี้จะมีคนเพียงสามคน พร้อมกับพาหนะที่คอยช่วยอีก รวมทั้งยังมีคู่หูต่อสู้ แต่ damage ที่พวกเขาทำได้นั้นก็ถือว่าทรงพลังอยู่แล้ว ดี พี เอส ของพวกเขานั้นสูงเกินกว่า สี่หมื่น แม้ว่าเลือดของบอสจะมีเกือบ สี่สิบ ล้าน แต่นั่นก็คงจะต้องให้พวกฉางเย่ใช้เวลาแค่ หนึ่งพัน วินาที เพื่อจะจัดการเลือดจำนวนนั้นทิ้งซะ เลือดแค่นี้ก็ไม่ได้ดูมากอะไรเลย แต่ว่า Wing Monkey King นั้นเป็นบอสระดับ Mythical แม้ว่าฉางเย่จะมี skill ลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ยังคงแทงบอสได้อย่างลำบาก Shield Wall Last Vigor Blood of Life Potion เขาใช้ทุก skill และยาที่มี ฉางเย่ไม่คิดเสียดายพวกมันเลยสักนิด แต่หลังจากที่เขานั้นกดใช้ skill Rearm ไปหนึ่งรอบ เขาจะสามารถรับมือกับบอสได้อีกกว่า สิบ นาที เพราะในส่วนของ Little Snow นั้น ทนยื้อ heal อัตราเลือดที่ลดลงของฉางเย่ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ยังไงซะ คลาส healer นั้นก็โดนปรับให้แข็งแกร่งน้อยลงอย่างมาก และอุปกรณ์ที่ฉางเย่และปาร์ตี้ของเขามีนั้น ก็อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าบอสหนึ่งระดับ สิบ นาทีต่อมา เวลาของ God of War Shield ก็ได้หมดลง skill ต้านทาน damage ของฉางเย่ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม ฉางเย่รีบร้องขอความช่วยเหลือทันที เฟลิส มาช่วยฉันสักพักสิ ได้เลยพี่ชาย เฟลิสไม่ลังเลและขี้เกียจเหมือนกับเมสิก เธอร่อนลงมาและเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์พร้อมกับพุ่งเข้าหาบอส ในขณะเดียวกัน ฉางเย่ก็กดใช้ Shadow of the Void และออกจากการต่อสู้ไป จากนั้นเขาได้เดินไปข้างๆ แล้วก็ใช้ Bandage เพื่อฟื้นฟูเลือดของตัวเองให้เร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ในอีกด้าน เฟลิสนั้นได้ใช้ Absolute Defense พร้อมกับเริ่มรับการโจมตีของบอสแทนทันที สิบ นาทีผ่านไป และการต่อสู้ก็ยังคงดำเนินไปต่อ แม้ว่าการโจมตีของฉางเย่ตอนนี้จะสูงขึ้นกว่าเดิมมาก แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะดึงค่าความโกรธกลับคืนภายใน สอง นาที แม้ว่าฉางเย่จะเก็บเฟลิสกลับเข้าช่องเก็บของ ดิสเลอร์ก็จะมากลายเป็นเป้าหมายหลักแทน เพราะฉางเย่มีค่าความโกรธนำแค่ลิตเติ้ลสโนว์เท่านั้น แต่ก็ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยซะทีเดียวที่จะทำแบบนั้นได้ เพราะฉางเย่มี Glare of the Dead God ซึ่งสามารถทำ damage บอสได้อย่างมหาศาล หืม ได้เวลาฆ่าฟันแล้ว ด้วยการใช้ skill Absolute Defense เฟลิสนั้นไม่จำเป็นต้องได้รับการ heal ใดๆ Little Snow เพียงแค่ใช้ Regeneration ให้กับเฟลิสเพื่อให้เลือดของเธอเต็มอยู่ตลอด Little Snow อดไม่ได้ที่จะรู้สึกโล่งใจและดีใจ เจ้าโง่เย่ ตอนไหนนายจะแข็งแกร่งเท่าเฟลิสนะ ทุกอย่างมันคงง่ายสำหรับฉันเยอะกว่านี้เลย ฉางเย่ยิ้มออกมาอย่างโรคจิตและพูดขึ้น ฉันยังแข็งแกร่งไม่พอสำหรับเธอหรอ Little Snow ก็มองมาที่ฉางเย่และคิดบางอย่างออก พร้อมกับหน้าที่เปลี่ยนเป็นสีแดง เธอรับรู้ได้อย่างมากกับความแข็งแกร่งของฉางเย่ในคืนที่ผ่านมา เมื่อเวลาของ Absolute Defense เหลือเพียง สิบ วินาที เลือดของบอสนั้นก็ลดลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉางเย่มี skill ฆ่าล้างอยู่ เขารีบกดใช้ skill Indiscriminate ก่อนที่เขาจะเริ่มโหมกระหน่ำโจมตีใส่บอส ภายใน สิบ วินาทีต่อมา ทุกการโจมตีของฉางเย่จะกลายเป็น critical หมดเลย Rage Lust Slaughter ลบ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง damage สูงโผล่ขึ้นมาบนหัวของบอส ดิสเลอร์นั้นถึงกับอึ้งเลย แล้วก็ไม่อยากยอมแพ้ฉางเย่ เธอจึงรีบกดใช้ Indiscriminate ตามด้วย Rage Lust Laughter ลบ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เพราะยายตัวเล็กนั้นใช้อาวุธสองมือ แม้ว่าฉางเย่จะมี skill เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังไงก็ไม่สูงเท่ากับยายตัวเล็ก โดยเฉพาะเมื่อการโจมตีของเธอนั้นไม่สนใจพลังป้องกันด้วยอีก เธอสามารถทำให้อาวุธสองมือของเธอนั้นโจมตีได้สูงตลอด อีกอย่าง อุปกรณ์ที่ฉางเย่มีนั้น เด่นเรื่องพลังป้องกัน และ gemstone ที่เขาใส่ไว้นั้นก็เป็น Vitality Gemstone ทั้งหมดเลย ดังนั้นค่า Strength ของฉางเย่จึงน้อยกว่าของดิสเลอร์ นอกจากนั้นเซตของอุปกรณ์ที่เพิ่ม ดี พี เอส นั้นจะส่งผลให้เพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ฉางเย่และดิสเลอร์แตกต่างกันอย่างมาก Horizontal Sweep ลบ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบหก Destructive Smash ลบ สองหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ เพราะการโจมตีของบอสนั้นทำ damage ได้สูง ฉางเย่จึงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับค่าความคลั่งว่าจะมีพอใช้หรือไม่ เขาสามารถใช้ skill ออกมาได้ตามที่เขาต้องการเลย Chaotic Dance of Electric Current Dance of the Heavens and Earth ฉางเย่ Little Snow และ Disler ต่างก็กิน Power Potions เพื่อเพิ่ม damage ให้มากที่สุด ในเวลาแค่เพียง สิบ วินาที เลือดของบอสก็ลดลงอย่างรวดเร็ว Absolute Defense ก็หมดเวลาลง เฟลิสไม่ได้แปลงร่างกลับเป็นมังกร เธอยังคงแท้งบอสต่อไป แม้ว่าพลังป้องกันของเธอจะสูงถึง สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ แต่พลังป้องกันนั้นแทบจะทำอะไรไม่ได้กับ damage สามหมื่น ของบอส แต่ละการโจมตีของบอสนั้นทำ damage เฟลิสไปกว่า สองหมื่นห้าพัน Little Snow ตกใจกับตัวเลขที่โผล่ขึ้นมา จนเธอต้องรีบทำการ heal ทันที Frost Strike ลบ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสาม หลังจากที่บอสรับการโจมตีไป บอสก็โดนแช่แข็ง สิบ วินาทีทันที ในที่สุด ในที่สุดก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้าง Little Snow ใช้ช่วงเวลานั้นพักหายใจ เธอใช้โอกาสนั้น heal เฟลิสให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พร้อมกับที่เฟลิสเองก็ได้ใช้ Bandage เพื่อฟื้นฟูเลือดของตัวเองด้วย ตอนนี้เรื่องสำคัญของเฟลิสไม่ใช่การเพิ่ม damage แต่เป็นการทำให้ตัวเองรอดต่างหาก หลังจากนั้นบอสก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง บอสเริ่มพุ่งเข้าหาเฟลิสพร้อมกับกระบองในมือของมัน และโจมตีอย่างรุนแรงออกมาใส่สาวน้อยเฟลิส แม้ว่าเฟลิสจะมีเลือดประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น แต่เธอก็ไม่สามารถรับมือกับพลังอันไม่อาจจินตนาการนี้ได้ เลือดของเธอลดลงอย่างรวดเร็วจาก หนึ่งแสน เป็น แปดหมื่น จาก แปดหมื่น เป็น ห้าหมื่น ไม่ว่า Little Snow จะคอย heal ช่วยยังไงก็ไม่อาจรักษาระดับเลือดของเฟลิสได้เลย แต่พวกเขาก็ต้องทนไปอีกแค่เพียงหนึ่งนาที ซึ่งตอนนี้เลือดของบอสได้ลดลงมาเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Glare of the Dead God หมอกสีดำๆเริ่มก่อตัวเป็นหัวกะโหลกบนหัวของบอส กะโหลกนั้นอ้าปากของมันออกมา พร้อมกับเผยรอยยิ้มอันชั่วร้าย ในปากของมันนั้นมืดซะจนเหมือนหลุมดำเลยก็ว่าได้ ลบ สามแสนเจ็ด หมื่นห้าพัน ฉางเย่เหวี่ยงดาบเข้าโจมตี และทำให้เอฟเฟกต์ของ skill ทำงาน มันลดเลือดของบอสไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทันที skill นี้ส่งผลกับศัตรูที่แข็งแกร่งได้ดีกว่าเดิม ยิ่ง monster แข็งแกร่ง skill ก็ยิ่งส่งผลดีขึ้น จำนวน damage ขนาดนี้ไม่ใช่แค่ สามพันเจ็ดร้อย หรือ สามหมื่นเจ็ดพัน แต่มันคือ สามแสนเจ็ดหมื่น ต่างหากล่ะ แต่แม้ว่า damage ของ skill นี้จะทำกับบอสได้สูง แต่มันไม่ได้ช่วยให้ฉางเย่ได้ค่าความโกรธมาเลย จำนวนค่าความโกรธที่บอสมีให้ฉางเย่นั้นค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิด หลังจากคิดและดูรอบๆข้างให้ดีแล้ว ถ้าใครโชคดีพอที่จะโจมตีแล้วทำให้เอฟเฟกต์ของ skill นั้นติดตลอดแล้วล่ะก็ แน่นอนว่าคนนั้นคงไม่สามารถรับมือกับบอสได้ หลังจากที่โดนหันมาเป็นเป้าหมายหลักแทน แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นแทงที่แข็งแกร่งก็เถอะ ลบ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ลบ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ในเวลาสั้นๆเพียง หก วินาที ผลของ Glare of the Dead God ได้ทำงานทั้งหมด สิบ ครั้ง และหัวกะโหลกที่อยู่บนหัวของบอสนั้นก็ได้หายไป หลังจากที่เกิดเอฟเฟกต์ครั้งที่ สิบ ตอนนี้บอสได้เหลือเลือดเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เฮ้ย พวกเราทำได้ ฆ่าบอสกันเถอะ และในที่สุดเลือดของบอสก็ถูกลดลงมาเหลืออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บอส Winged Monkey King โหยหวนออกมาก่อนที่มันจะตาย ร่างกายขนาดใหญ่ของมันล้มฟาดลงที่พื้น กระบองในมือของมันเองก็หล่นลงมาโดนก้อนหินข้างๆ เสียงหล่นกระทบของมันนั้นดังก้องไปทั่วเลย นี่สินะ บอสระดับ mythical ตัวแรกที่ฉางเย่และปาร์ตี้ได้จัดการลงได้ด้วยน้ำมือของตัวเอง ในตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนต่างก็ส่งเสียงดีใจกันออกมา